อ่ะเสือกอยู่ชั้นล่างอีกปะโถ เออโถเอ้ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค นี่ไงประตูห้องเปิดเข้าไปทริซิล่าอยู่ไหมแจมมา
Geralt!
Geralt ให้กูอยากรู้มันเจอมาได้ไงวะ
Tell me,
แล้ว
you and Dandelion,
เจอกับเดดดี้เลออนได้ยังไง
how'd you meet?
At a poetry tournament in Aerenal.
ก็ที่งานแข่งไง ก็
Naturally, I'd already heard much about Master Dandelion.
ได้ยิน ชื่อเสียงของท่านอาจารย์เดดดี้เลออนมานานแล้ว
And it proved true.
เออมันก็ เป็นความจริงอะนะ
First I thought him a bloated, narcissistic buffoon.
คือตอนแรกนึกว่าเขาจะเป็นคนปิ้นป้อนหลงตัวเอง
Just at first.
ตอนแรกเหรอ
Well,
ก็ นะ
cows don't change their minds.
ก็มีแต่วัวเท่านั้นแต่ไม่เคย ฮะอะไรวะ
I changed mine when he came to congratulate me.
ก็
Never expected he could lose so graciously.
ข้าคงยินดีกับ เขา แต่ถึงจะแพ้ก็เถอะแต่ก็มีน้ำใจนักกีฬานะฉันอะ
Dandelion can be irritating, I shan't deny it.
บางที เขาอาจจะน่ารำคาญไปบ้าง แต่
Yet I also know he can be fair and noble at times.
ก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ดีแล้วก็มีเกียรติเหรอวะ
Well,
ก็นะ
I very much doubt I can bear to have him around were it not so.
คือ ก็ ทนนิสัยเสียของเขาไม่ได้อะนะ
I see.
ก็เข้าใจ
I get it.
โอเค
Dandelion,
รู้แล้ว
where he is.
ว่าเดี๋ยวอยู่ไหนที่ไหนอะ
Where?
Dungeons on Temple Isle.
คุก ที่ Temple Isle
That's not a nice jest.
บ้าหรือเปล่า
No jest, sadly.
เปล่าเรื่องจริง แล้วก็
But don't worry, we'll pull him out.
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวจะช่วยออกมาเอง
Triss has an idea.
แล้วก็ทริส ก็มีความคิดดีๆ
Gotta do's find Dudu.
แต่ว่าเราต้องหาดู ดู
So you must find Dudu in order to find Dandelion,
แปลว่า ต้องหาดูดูเพื่อที่จะไปหาเดเดเลออน
with the aim of ultimately finding Ciri.
แล้วก็เพื่อที่ จะถามหาซีรี มันดูวุ่นวายนะ
Sounds like an awful lot of searching, but I do wish you luck.
แต่ก็ขอให้โชค ดี
Don't have a choice.
ก็ไม่มี ตังค์เลือก
I gotta meet Whoreson Jr.
ไม่มีตังค์เลือก
He might know something.
เออ โอเค พบกันใหม่ครับผม
Take care now.
อ๋อ คือกูแค่กลับมาคุย อ๋อ แค่มาบอกโถเฮ้ย กูก็แหมแล้วก็จะมี quest ต่อ แล้วคือสุดท้ายก็ต้องไปหา โอ้โห ยังไงก็ต้องไปหาไอ้จูเนียร์นี่ว่า อ้าว ไม่ใช่ว่า โอ้โถเอ้ย โอ้โห ยังไงก็ต้องทำ quest ของไอ้จูเนียร์อยู่ดีนี่หว่าโถเอ้ย โอเค ไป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  ผมต้องไปไหนวะเนี่ย ไหนดูดิ ใกล้สุดก็คือตรงนี้ แล้วเราก็จะมาตรงนี้ แล้วก็จะไปโอ้โห นี่เราจะเป็นอีกส่วนของเมืองเลยมั้งเนี่ย โอเค เรา mark ตรงนี้ไว้ดีไหม โอเค ตามหาคาสิโน ไปหาคาสิโนก่อนแล้วกัน ง่ายดี ใกล้สุดละ เฮ้ยให้ตายเถอะ โอเค คาสิโนของเวอร์สัน เรียกว่าไอเวอร์สันแล้วกัน โอเค เข้าไปดิ โอ้ แต่ง ตัวอะไรวะมาทำอะไรวะ
Why are you even here?
Same reason anyone comes here.
ก็ เหตุผลเดียวกับคนอื่น
Play a bit, have a good time.
มาเล่นไพ่เว้ย
Invite only, mate.
ก็ได้ แค่เฉพาะคนที่โดนได้รับเชิญว่ะ
Shit's out of luck.
200นี่บัตรเชิญ ต้องมี Delusion ระดับ2ไม่เอาละกัน จะเข้าไปอ่ะ แล้วก็จัดการเจ้าถ้าจำเป็น อันนี้เลยแล้วกัน กูโหด แล้ว
Gonna get in there. Better for you to let me in.
จะเข้าไป ข้างในอ่ะ นางน่าจะบอก กัน
And if we don't,
แล้วถ้าไม่ทำล่ะ
then what?
แล้วจะทำไม
I'll kill you.
กูฆ่า มึงซะ
Do you get that?
เจ้าเข้าใจไหม
Got it all.
เข้าใจแล้วสิ เขาขู่พวกเรา แล้วก็คว้าอาวุธซะด้วย
Die, you plowing bastard.
ไปตายซะอีกเวน เฮ้ยงี้ทุกที เผาแม่งเลยแล้วกัน นี่ไง หลบก่อนหลบชุบหลบ ตีแล้วก็ต้องหลบเรียบร้อยบั่นหัวไปหนึ่งตัว เออ เอาดิ ตัดแขนเรียบร้อย เฮ้ยซ่อนศพฮะ ไปเข้าไปกันดีกว่า โอ้เข้ามาแบบ แล้วกูจะรู้ไหมว่ากูต้องปะทะกันทั้งแก๊ง โอ้ยหลบก่อน
Ever fight a Witcher?
ก็ไม่รู้อ่ะใครจะไปรู้ว่าต้องปะทะกันทั้งแก๊งวะ เออนึกว่าจะโอ้ย ทรายเอ้าไอ้เหี้ยทรายไม่โดนเฉยเลย อะไรวะ เอาดิเอาดิเอาดิขนาดนี้ยังไม่ได้อีกเหรอวะเดี๋ยว โอ้โห พัก ร้อย ยังไม่ตายอีกเหรอโอ้ นี่ทำไปทำมานี่จะแบบจะเน้นแบบนี่ไงเน้นบล็อกแล้วนะโอ้เหี้ยเจ็บ ฟันหลังฟันหลังฟันหลังเอาให้ตาย โย่ บล็อกไม่ได้กูเฮ้ยมันบล็อกได้แหละ stun เนี่ยคือบล็อกได้นะไม่ใช่บล็อกไม่ได้แต่แม่งซัดเพราะบล็อกกันแหละเลยโดน stun เดี๋ยวแป๊บปุ๊บโอ้ยเหี้ยหลบไม่ทัน แหมไหนหลบไม่ทันก็ไม่ทันเลยอ้ว เฮ้ยอย่าตีแรงดี เชี่ยบล็อกอะไรของกูเนี่ย ทรายแป๊บ โอ้ยเจ็บจัด โอ้ย son of bitch เฮ้ยเฮ้ยฮึบ ฮึบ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 ฟัน ฮึบฮึบ ฮึบฟันหนัก ฮ่าเรียบร้อย เฮ้ย จะบ้าวะจริง เฮ้ยคงต้องหายาฮิวที่มันดีกว่านี้แหละฮิวไม่ทันแล้วตอนเนี้ย โอ้ได้ธนูมาด้วยใครจะไปรู้แล้วอันนี้กูต้องแบบสู้คนทั้งแก๊งเลยเหรอ ชิบหายอ้าวลืมเอา fix camera ออกอีกแล้วโอ้ลืมว่ะโทษทีครับ น่าใช้ระเบิดนะ
Beat you half to death.
ไอหมอนี่เหรอ
Hey, can you hear me?
แม่งถูกตีจนเกือบตาย ได้ยินไหมเพื่อน ลิโค
You alive?
ยังไม่ตายใช่ไหม
Don't finish me.
อย่า ฆ่าเลย
Don't intend to.
คือกูไม่ได้จะมาฆ่า แล้วเป็นใครอ่ะ
Who the hell are you? Heard screaming downstairs.
ได้ยินเสียงกรีดร้องที่อยู่ข้างล่าง อ่ะ
It's all right now.
ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วไง
Will you help me?
จะเอาช่วยข้ามไหม มึงเป็นใครอ่ะ
What's your name?
ชื่ออะไรลิโค
Rico. Rico Mayersdorf.
เมอร์เซดอฟ
Why are you here?
ทำไมมันนี่วะ ก็
What's it look like?
ดูจากตอนนี้แล้วคิดว่ายัง ไง
Coming to sit and think.
มานั่งเล่นไหมแต่ก็ไม่ช่วยหรอกไอ้
God.
สัส
All right.
ก็ได้
Clever and tough's not working for me.
ทำตัวโหดคงไม่เหมาะเท่าไหร่ใช่ไหม
They took me for one of Bedlam's moles.
คือ มันจับตัวมาจับตัวข้ามาเพราะข้าเป็น สาย
Are you?
แล้วเป็นจริงไหม
Kinda.
ก็ไม่เชิงอะ
Yeah.
So what have you
แต่ ไม่เชิงคือได้ข้อมูลแล้วบ้าง
kinda learned?
Whoreson's working hand in glove with the Redanians.
ฮูสัน ทำงานให้กับเรเดเนีย ก็ไม่รู้ รายละเอียดหรอกแต่
I don't know the details, but he's on their side.
ว่าเขาอยู่ข้างเดียวกับพวกเรเดเนีย
That's all I know.
นั่นคือทั้งหมดแล้ว อ๋อแล้วจะให้มันรอทำอะไรอะไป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 
Take care of yourself.
ดูแลตัวเองเหรอเพื่อน
Thanks.
ขอบคุณ ข้า
I'll lay low until things settle down.
จะหาที่หลบซ่อนสักพัก
Bedlam will learn you.
เบลแรมจะได้รู้ว่าเจ้าช่วยข้า
He's sure to reward
ไปคุยกับเขาสิ แล้วก็จะได้รางวัล
Wonder if Dijkstra knows Junior's made a deal with Redanians.
สงสัยจริงๆ ว่าดิกสตาร์แม่งรู้เรื่องเกี่ยวกับเจอนี่จูเนียร์ไปข้อตกลงกับไอเรเดเนียไหมเนาะแต่โวสันไม่ได้อยู่ที่นี่ครับผม ใช่ เพราะถ้าอยู่เกมก็จะจบ <laughs> ตัดผมแม่งล่อ5 บาทเลยเหี้ย5 บาททองด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกสวัสดีครับทุกคน ผมมาดีครับ
Greetings.
สวัสดี กูไม่รู้จักมึงเว้ย มึงห้ามเข้า แล้วก็อย่ายืนเสลอแถวนี้ด้วย โอ้โห แล้วกูไม่มีทางเลือกอะไรเลยนะ โอ้โห เพื่อนเอาไมค์มา up skill มาแล้วเพื่อน เฮ้ยกำลังพูดอยู่เลยมึงเข้าใจภาษาคนไหม ออกไป โอเค ได้ฮะ นี่ มึงต้องปล่อยให้กูเข้าไป กูใช้ทรายเลย
I want my chance in the arena.
โทษทีต้องการลงแข่งสนามประลอง
Come in.
เข้ามาสิ
Who's in charge?
ใครเป็นคนคุม
Igor.
อีกอ
I call him
หรือที่เรียกว่าไอ้ตะขอ โอเค ขอบคุณครับ เมื่อกี้เฮียอะไรวะ
A bout of sudden sincerity.
ฮะอยู่ๆเขาก็ใจดีอะสิ สบายขึ้นไหม สบายขึ้นเยอะครับผม <laughs> สบายในการแบบสบายดีอะจะได้ไม่ต้องอะไรแล้วเหนื่อย ตีทีโห นี่ถ้ากดตีกูต้องตีทุกคนเลยไหม อย่าลืมนะครับผมนี่เป็น arena นะ คือถ้ามีเรื่องกับ arena คือแบบนักสู้ทุกคนมากระทืบมึงแน่นอน เพราะงั้นอย่าทำอะไรที่โง่ๆครับผม ในนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก เอ้ยนี่ไปได้เว้ย ไปไม่ได้ชิบหาย มันไปได้แหละ แต่แบบล็อก อ๋อ โถไอ้นู้นต้องใช้ทราย เปล่ามันไปไม่ได้ถูกแล้ว อันนี้คนชื่ออะไรนะ อีกอ กูเจอละสวัสดีเพื่อน อ้าว กูก็มาแล้วไง มึงก็คุยกับกูสิ มาดิมา เลี้ยงหมาด้วย เป็นไง เออกูเจือนหมามึงหรอก
I need work.
ต้องการงานอ่ะเพื่อน แล้วทำอะไรได้ อ่ะ
With a sword,
ก็ ชำนาญการใช้ดาบ
wouldn't scoff at working as protection.
ไม่เกี่ยงงาน ทำงานบริการก็ได้ แล้วปกป้องใครอ่ะ ก็ถ้าเป็นโวสันล่ะ
Whoreson Jr.'s got a load of enemies.
โวสันในเป็นศัตรูเยอะ
I know that much.
บางทีอาจจะใช้ประโยชน์จาก เรื่องนี้ก็ได้นะ
Maybe I can be of use.
จูเนียร์ดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องห่วงเขาหรอก แต่กูช่วยอะไรมึงไม่ได้วะโทษที
Heard it does.
ก็ได้ยินมาบ้างสถานที่เกี่ยวเนี้ยลืมเรื่องที่ดีมาเกี่ยวกับจูเนียร์ซะ รักษาตัว นั่นแหละที่จะแนะนำลืมพี่พูดเพอ
Fine.
โอเค
All in all, don't really care who I'm gonna protect.
ก็ได้ วะ ก็แค่อยากหางานอ่ะ
Just looking for work.
โอเคไหม
Crowds can spin out of control.
ฝูงชนอาจจะก่อความ วุ่นวาย
Somebody's gotta keep the peace.
ใครๆก็ต้องมีคนควบคุม แล้วเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างไหม ก็ ต่อสู้มาเยอะ ก็ต่อสู้มาเยอะ
Done my share of fighting. Wouldn't carry a sword if I didn't
ไม่ งั้นคงไม่พกดาบไปหรอกจริงไหม
Have you killed
แล้วเคยฆ่าคนไหมล่ะ
Sometimes.
ก็มีบ้างนิดหน่อย
Why not come out
แล้วทำไมไม่พูดมาตรงๆ ว่าเจ้าน่ะเป็น Witcher
Not looking for any monster contracts.
ก็ ไม่ได้มาสัญญาว่า จ้างล่าปีศาจ
Need a regular job for a while.
ก็แค่ต้องการงานปกติอ่ะ โอเค
I'll have to test you.
งั้นขอทดสอบก่อน
Manage in a fight.
อยากรู้ว่าสู้ได้แค่ไหน
Fight at all.
ถ้าสู้ได้จริงๆนะ
You shall fight in the arena.
ลงไปในสนามประลองและเอาชีวิตรอดมาให้ได้ เดี๋ยวกูให้งานเอง ก็ได้
Set me up.
เอามาดิ
Already have. Shall we start right away, or do you need
โอเค มาเริ่มกันเลย หรือต้องเตรียมตัวก่อนหรือเปล่าล่ะฮะ ไปดิ หมดแล้ว กูเตรียมมาตั้งนานแล้วพร้อมเสมอ
Always prepared. Excellent.
ก็ได้
See what you're worth.
งั้นก็มาดูกันว่าเจ้าจะแน่สักแค่ไหน
Remember, you fight to death.
จำไว้ว่า ต้องสู้ จนกว่าจะมีใคร
The crowd doesn't take kindly to those who spare their foes.
ตาย ฝูงชน คงต้องไม่ชอบแน่ๆ ถ้ามีการไว้ชีวิต
Let's do this.
ก็ได้ เฮ้ยตายเถอะอีกแล้วเหรอ ถ้าเจอคนรู้จักนี่ชิบหายเลยนะ เตรียมกระเป๋าตังกันให้พร้อม การเดิมพันกำลังจะเริ่ม จากดินแดนตะวันออก ผู้มีชีวิตมีค่าไม่ต่างอะไรจากแก้วน้ำ Witcher นักฆ่ากลายพันธุ์ อ๋อ ไหนๆเราก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วเนาะใช่ไหม นี่ไงมึงโดนซะ นี่ไง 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 สู้1 ต่อ 1เนี่ยกูไม่เกี่ยง ไม่ฆ่าเหรอ อ๋อ โทษทีอะ ข้าจะไม่ฆ่ามัน อ้าวเฮ้ย ฆ่ามันดี ปล่อยหมาล่าเนื้อ เอาฆ่ามันดี มันไม่ช่วยมึงด้วยซ้ำอ่ะ เอ้าเหี้ยนั่นไง มันช่วยมึงสู้ที่ไหนล่ะเออช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เออ ให้ตายเถอะนะ ไอ้พวกหมาพวกนี้ต้องโดนเผาว่ะ เผาแม่งเลย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวมันยังไม่ตายวะ เฮ้ย ดาบผม กูใช้ดาบเหล็กอยู่ใช่ไหม ใช่ ใช้ดาบเหล็กอยู่ ฮิวแป๊บ แล้วปล่อยให้มันฆ่าได้ไหม ยังไงเลือดมันก็ไม่ไอ้ เรียบร้อยครับผม พอใจไหม Witcher เป็นผู้ชนะ การต่อสู้ครั้งต่อไป เขาเกิดมาเพื่อต่อสู้ในสนามรบชอบความวุ่นวาย ตีรันฟันแทง คู่ต่อสู้ของ Witcher คือ โอ้ยตายเถอะ พี่น้องแฮร์รี่ส่งเกาะจากสิก มึงลืมเลยหรือเปล่าว่ากูสะกดจิตให้มึงกระทืบกันเองได้ <laughs> เอาไม่ได้เหรอ โอ้โหลืมใส่ แย่จัง ใช่เหรอผมลืมใส่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ เฮ้ย skill ผมหายไปอันหนึ่งอะ แย่จวง อ๋อเพิ่มรัศมีใช่ไหม อ๋อผมไม่ได้อัพโอ้โหแย่จัง เอาอะไรอะ เอาไม่กูแค่อะไรอ๋อแย่จวงห
Yield, or end like your brother.
วัดดีเพื่อน สตาร์ทอีกรอบหนึ่งเพื่อฟันแม่งเลย แจ่มหว่าเนี้ยเฮ้ยก็แจ่มอยู่นะ Witcher และกัสเตฟโรนินเป็นผู้ชนะเอ้าแล้วทำไมมันไว้ชีวิตคนนี้วะ ต้องการพวกช่วยสู้เหรอการต่อสู้เข้าไปเป็นสิ่งที่ Witcher ถนัดที่สุด ต่อสู้กับสัตว์ร้ายกูว่าแล้วเชียว คำถามคือตัว เหี้ยอะไรเนี่ย
Not your lucky day.
ไวเวิร์นเหรอโอ้โหกูเจอมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ใช้ดาบเงินไม่ถูกเหรอ หรือว่าต้องใช้ดาบอะไร อ๋อ เดี๋ยวกูใช้ดาบเงินแหละ แหมใช้ดาบเงินแหละ สะกดจิตมันซะ ตีเข้าไหมเข้าต้องใช้ดาบเงิน อ๋อปีศาจต้องใช้ดาบเงินส่วนมนุษย์สัตว์ทั่วไปใช้ดาบเหล็กเอาดิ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 ทำอะไรไม่ได้สิมึงอ่ะกูรู้ไวเวิร์นอ่ะช้าชิบหายเลย เรียบร้อยประหาร เอาวัตถุดิบมาด้วยสิอ้าวแจ่มดีรอเฮียอะไรได้วัตถุดิบ วัตถุดิบเอามาเนี่ยเอามาเนี่ยเอามา เอามาให้หมดเอามาให้หมด วัตถุดิบเนี่ย ฮูเอาอะไรวะ คนกูฆ่าสัตว์ประหลาดก็ฆ่าเอาอีกอ่ะอ๋อมึงไม่พอใจแหละกูว่า อยากเห็นมากกว่านี้เหรองั้นก็ปล่อยฝูงเฮ้ย ฝูงเลยเหรอเพื่อน เพื่อนจะปล่อยเพื่อนอุ้ยเชี่ยนี่ไอ้แม่เอ้ยไอ้พวกสัตว์ประหลาดเชี่ยนี่อีกแล้ว กูไม่ชอบมึงเลยจริงๆนะเดี๋ยวนะกูเอาคบเพลิงมาทำไมเนี่ย เดี๋ยว เอาคบเพลิงมาทำเพื่อ อุ้ย ปาระเบิดไประเบิดแช่แข็ง แจ่มเลยใช่ไหมล่ะเพื่อนๆระเบิดแช่แข็งเนี่ย แจ่มนี่ไง แช่แข็งอีกทีหนึ่ง ฝันเรียบร้อยตูดปองๆเอาของมา เฮ้ เราต้องการบอริสบอริสเหี้ยอะไรวะ อะไรวะต้องการให้ปล่อยบอริสเหรอ ถามกูสักคำไหม โอเคน่าจะแปลว่ามีแค่ตัวเดียวเพราะงั้นเวทสะกดจิตใช้ได้อยู่แล้ว พิเศษเฉพาะผู้ชมรอบนี้เท่านั้นนี่เป็นการแสดงครั้งแรกในรอบหลายเดือนปล่อยบอริสออกมา คุณนะมึงอ่ะ มึงตัวคุณนะ ไม่รู้มีความพิเศษอะไรไหมแต่สายไปก่อน ฟาดแม่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนสัตว์ประหลาดต้องใช้ดาบเหล็กนี่ไงนี่ไง ว่าไงล่ะไอ้เศษเดนรกนี่ไงนี่ไงหลบ ซ้าย <laughs> กูเหมือนตัวร้ายจริงๆนี่ไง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 บอริสเหรอมึงอ่ะ ฮะบอริสเหรอเอาหนังหมีมาบอริสเหรอบอริส ผู้ชนะก็ยังคงเป็น Witcher แน่นอนอยู่แล้วครับผมนี่โคตรเก่ง พอใจไหมไอเวน อ๋อคือแกเรามองหายนี่อยู่ นี่ไงจูเนียร์ ย่อมเยี่ยมจัดการซะไม่เหลือชิ้นดีเลยเชียว <coughs> มีคนบอกว่ามีนักสู้ที่แข็งแกร่งมาเล่าคุณร่วมกันประลอง รู้ไหม ลูกน้องข้าแม่งพูดถูกว่ะ ขอบใจก่อนขอบใจก่อน อย่ารีบอย่ารีบ
Thanks.
ขอบใจ เจ้าคือชื่อของข้าคือไซเพรียนวิลลี่ รู้ในจากหรือรู้จักกันในนามวอลสันจูเนียร์ อะละเราคุยกันมาพอแล้ว ตอนนี้ พวกครีเวอร์บุกเข้ามาที่ท่อระบายน้ำแล้วตอนเนี้ย แล้วยืนมาทำบื้ออะไรเลยโง่ เอาคนออกไปฆ่ามันสิ
Get out those maggots!
ก็ได้ฆ่าไอ้ Witcher อ้าวเวนนั่นทีอ้าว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  เฮ้ย ได้เลยใช่ไหมฆ่ามันสิเอากูผิดอะไรวะ อ้าว เอ้ยแม่งมาแล้วเวทไอ้กระแทกมา ยังไม่ได้พักเลย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเอาสักเอาเหี้ยกูลืมอาวุธปะโถเอ้ย หมาดีหลบแป๊บ พวกมันคนเยอะ หมาด้วยกูเกลียดหมาที่สุดแล้ว เชี่ยแม่งมีโล่ว่ะใครจะไปรู้ต้องปะทะกับคน อัดด้วยเพลิงเลยเรียบร้อยหนึ่งตัว เฮ้ยหลบก่อน ฟาดแทงหลังแทงหลังหลบ ฟาดหนักเอาไม่โดนดิกูโอ้ สายใกล้เต็มเผาแม่งอ้าวเหี้ยหมาโง่เว้ย หมาลูกกูวะโอ้ยกูนี่แหละโง่ ฮึบโอเครัศมีได้อยู่ ไอ้หมาเหี้ยนี่แม่งตายก่อนเพื่อนเลยมึงอะเพต้าอย่าเข้ามานะ กลัว นี่ไงไม่มีไม่มีอะไรป้องกันใช่ไหมล่ะมึงอะ ฟาดให้อ่ะเหี้ย เอาเพลิงไปดิเฮ้ยเดี๋ยวมันควรจะติดไฟสิวะไอ้ตัวถือโล่เนี่ย กระบวนท่าตายหาเรียบร้อย ฟัน อ้าว ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ประหารแม่งเลย <laughs> โกงนะจริงโกงชิบหายเลยแบบเนี้ย เฮ้ยได้กุญแจมาเว้ยเฮ้ยแปลว่าไอ้อะไรนั่นชื่ออะไรนะอีกอเหรอน่าจะตายหาไปแล้ว ฟันไปตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้โอเคไปไปทางอื่น น่าต้องไปทางนี้เหรอมั้งใช่ปะอ๋อไม่ใช่ กูต้องไปทางไหน อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางที่มันออกมานั่นแหละ เฮ้ย สบายใจจริง อ้าวประตูเปิดอยู่แล้วนี่หว่า โอเคมาอยู่ด้านบนอะไรอะไรก็อยู่ด้านบนหมดแล้วแหละฮิวแป๊บ ความเป็นพิษเยอะไปนะจริงๆโอเคประตูตอนแรกใช่ไหม อะไรวะเอาเข้าไปเอา ลูกน้องครีเวอร์เอา ทำอะไรกันวะ โอเคปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปอ๋อนี่ไงข้อความอ่านเอกสาร โอเคเอกสารอยู่ไหนวะ เอกสารที่ได้มาใหม่ๆ ตรงนี้ปะนี่ไง อัลเบิร์ตชื่อลูกนี่เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ เอกสารใหม่มันอันนี้ไม่ใช่เหรอ เนื่องจากมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับมีค่าและมีเลือดไหลออกมานิดหน่อย โดยไม่มีอะไรเกิดเหตุ ข้าต้องทำให้เจ้ามั่นใจ เงินทั้งหมดปลอดภัย และเสี่ยง ฮะ เสี่ยงในกล่องล็อก โอเค คนตาบอดโง่เท่านั้นที่คิดว่าหายไป แถมยังหาผิดที่ เดินไปตามอะไรข้อความจากอีกอใช่ไหมหันหลังให้ตะแกรงแล้วมองไปที่กำแพงตรงข้ามเจ้า อ๋อ บันทึกของแมดเฮ้ย เดี๋ยวคุณนะอันนี้มันไม่น่าจะใช่มั้ง หรือใช่วะ ใช่แหละ เขาจะพาโอลาปั๊บปั๊บปั๊บเวกโอลาไม่เกี่ยวเลยวะ เยี่ยมมากสัตว์ฮะ เดี๋ยวไม่ใช่ละใช่ไหมล่ะ มันต้องไปไหนวะ ไม่รู้ผมตามเส้นทางแล้วกันสกาเวนฮันเต้กริฟฟินอ้าวชิบหายแล้ว ยังไม่ได้ไปเลยมั้งไอ้กริฟฟินเลยเนี่ย ที่นี่เหมือนจะยังไม่เคยมา มันบอกว่าให้เรามองไปที่ไหนนะ ที่ตาน้ำเหรอ
Floor's worn by a moving door.
อุ้ยนี่ ไงกูเจอแล้วมี รอยประตู
Something behind this wall.
คงต้องมีอะไรหลังกำแพง นี่เป็นโคมไฟ เอ๊ะทำไมโคมไฟมันไม่จุดหนอ อ่ะเรียบร้อย เฮ้เฮ้อีกอมึงตายกูแน่ หรือมันตายไปแล้ววะ อ๋อ มีฮอสไฮจดหมายลับ เฮ้ย ดาบดี ดาบระดับส้ม นะฮะ โอเค อ่านจดหมาย ชุบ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  นี่ปะนี่ไง จดหมายลึกลับถึงวอสันจูเนียร์ องค์ราชาราดวิดไม่พอใจในการกระทำของเจ้า ในการที่เจ้าจะต้องจัดการพวกผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง4ใครวะ มีแต่นอกเมือง แต่นอกจากพวกมัน มันจะไม่ตายแล้วก็ยังรู้อีกด้วยซ้ำว่าเจ้าเป็นคนสั่งให้ลงมือ นั่นเป็นเรื่องสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ดังนั้น เจ้าต้องซ่อนตัวให้ดี อ๋อ เอ็มนี่มันย่อมาจากอะไรวะ ราดวิดเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ โอเค ประมาณนี้แค่นั้นแหละ ค้นหาที่ซ่อนต่อ โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราได้ของดีมาใช่ไหม นั่นไง ไม่ใช่ มันคืออันนี้ damage ลดชิบหายเลย ดาบเหล็ก โอ้โห แม่งกากมาก แต่ status ข้างล่างนี่คือดีมากเลยนะ 10% แล้วก็ 10% critical แล้วก็ 10% โอกาสเพิ่มติด ก็โอเคอยู่ ไม่แย่หรอก โอเค ได้รับค่าประสบการณ์ 150 เยี่ยมเลยครับผม เราต้องไปไหนต่อเนาะ ค้นหาที่ซ่อน คุยกับดิกสตราเพื่อเชื่อมโยงกับ วอสันกับเรดิเนียอ๋อ เรดิเนียนี่โอ้โหไม่ได้เล่นภาคเก่าแล้วแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย คือเกม The Witcher 1 กับ 2 เนี่ยแบบ คือถ้าไม่เล่นก็จะไม่ค่อยรู้ในเรื่องของ ภาค 3 แต่ถึงคุณไม่เล่นมันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมมาแหละ <laughs> ถึงคุณเล่นมันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับผม จริงๆ เพราะว่าพี่แกแม่ง CD Projekt Red แม่งชอบเอาแบบตัวละครที่อยู่ในนิยายมาใส่ไว้แล้วก็แบบอยู่ก็โผล่ก็โผล่ขึ้นมาเลยเหมือน Blood and Wine อะ Regis อะอยู่จะโผล่ก็โผล่เลยครับไม่ได้กืดเลยครับ แหม โอเคไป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  อ่ะ ว่าไงดิกสตรา
Got a minute?
ขอเวลาหน่อยได้ไหม ได้
What do you want?
ต้องการอะไรวะ จูเนียร์
Whoreson Jr.
วิลลี่ มันทำงานให้กับราโดวิด
He's working with Radovid.
Huh?
ฮะ โอ้เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือจริงๆ
If this is reliable information,
หัวของเวอร์ซัน แม่งได้หลุดจากบ่าแน่
Whoreson's neck deep in shit.
พูดเรื่องอะไรวะ
You falling out with Redania?
ก็นี่เจ้าเลิก ติดต่อกันเลยเนี่ยเหรอ
My secret had nought to do with
ค วามสัมพันธ์ของข้ากับเรเนีย ไม่มีผลอะไรกับเรื่อง
Whoreson wiped his arse with our agreement.
นี้ เวอร์ซันแม่งเอาข้อตกลงของเราไปเช็ด
That's betrayal, regardless of his current allegiance.
ตูดมันซะงั้น ยังไงก็
Need someone who can get me to see Junior.
ข้าต้องการใครสักคนที่ช่วยตามหาจูเนียร์
You must still have some contacts among the Redanians.
น่าจะพอมีความสัมพันธ์กับเรเนีย ไม่ใช่เหรอ
I don't.
ไม่ข้าไม่มีอ่ะแล้วเจ้าอ่ะ
Enlighten me.
ใครอ่ะชาวเทเมเรีย
Temerian, former commander of the Blue Stripes.
อดีตผู้ บังคับบัญชากองกำลังพิเศษหน่วยแทบฟ้า
Ring a bell?
นึกออกยังวะ เวอร์นอนโรช
Vernon Roche.
He's holed up with his men in the camp near Oxenfurt.
อ๋อเวอร์นอนโรช เขาหลบซ่อนอยู่ในกับทหารเขาในค่ายกับออก เซนฟอร์ด
Be sure to cheer him up at least.
เอ้ยเวอร์นอนโรชอ๋อหัวหน้ากองทหารม้าขององค์จักรพรรดินะครับผมจำได้อยู่เวอร์นอนโรชเป็นชาวนานะครับผมที่ไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นผู้บัญชาการ โคตรเก่ง แล้วทำไมมันโคตรไกลเลยวะถามจริง ฮะ ไปไหนวะเนี่ย1,000 กว่าเมตร ไหนวะ เดี๋ยวนะ ไอ้เฮียนี่มันอีกเมืองนึงเลยไม่ใช่เหรอ ฮะ คือแม่งอยู่กับที่เวนเกอร์บัตนู่นนะ โอ้โห แม่งอย่างไกล ที่ไกลสุดคือตรงไปข้างหน้าแล้วก็ไปหาป้ายซะ โอเคครับผมก็ได้ เฮ้ย